สวัสดีครับวันนี้มาพบกับของสะสม ในตำนานของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ ตัว SD Kamen Rider ครับ ตัว SD Kamen Rider เนี่ยผมซื้อมาน่าจะสักประมาณปี 91 นะเนี่ยฮะดูปีได้ครับ คุณพ่อซื้อให้นะครับผม ก็ลูกเล่นของมันก็คือมีปุ่มตรงนี้ให้กดข้างในจะมีใส่ถ่านนะครับผมถ่านกระดุมนะแล้วกดปุ๊บเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นมาแต่ตอนนี้เสียแล้ว ถ้าใครรู้วิธีซ่อมหรือว่ารู้ว่าถ่านไอตัวหลอดไฟเป็น ซื้อยังไงหรือว่าติดตั้งยังไงนะบอกผมหน่อยนะครับแล้วก็ตัวมือสามารถหมุนได้นะครับหมุนแขนได้แบบนี้ ยกแขนขึ้นลงได้นะครับตรงนี้นะก็ ปี 91 ตอนนี้กี่ปีแล้วเนี่ย น่าจะประมาณ30กว่าปีแล้วครับ สมัยนั้นก็คือแบบเท่มากๆฮะแล้วก็ขยับขาได้นิดหน่อยนะครับก็คือยืนแอคท่าได้นั่นเอง ตัวที่2ก็จะเป็นตัวนี้นะจริงมันมีครบทุกแบบเลยมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อซื้อให้ไม่ครบแล้วเลือกตัวที่เท่ๆเท่านั้นก็ เลยเลือกตัวที่มันโดดเด่นมาอย่างอเมซอนเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นที่ตัวมันนะครับผมแล้วก็ ท่ากรงเล็บพิฆาตมันนะครับ นี่ตัวนี้นะอเมซอน ปุ่มกดมีเหมือนกันนะครับตรงนี้ กำไลแขนกีกี้กาก้านี่ผมว่าน่าจะหายไปแล้วนะ ผมก็ต้องไปหาอีกทีนึงว่ามันอยู่ไหนนะแต่ว่าน่าจะหายแหละครับเพราะว่ามันอันเล็กๆมันใส่แขนตรงเนี้ย นะอันที่2เนาะตัวที่2ถ้าอเมซอนยืนก็จะแบบยืนยากนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นแบบตัวก้มๆเอียงๆนะมันจะแบบดูแบบ ตั้งยากนิดนึงนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ Shadow Moon ครับ Shadow Moon นี่คือจริงอยากได้ Black RX ด้วยนะแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ฮะตัวหนึ่งผมจำได้ว่าค่อนข้างแพงอยู่ และ Shadow Moon จะมี prop มา1อัน คือดาบนะครับผม ดาบมารของเขานั่นเอง ก็เอามาสวมได้ตรงนี้ฟึบล็อกมาอย่างนี้ จะเป็นดาบมารของ Shadow Moon และ Shadow Moon ก็ใช้กลไกเดียวกันก็คือกดปุ่มด้านหลังเหมือนกันครับ แต่ว่าความโดดเด่นของเขาก็คือพอเรากดปุ่มด้านหลังนะครับ ไฟเนี่ยเป็นแบบเดียวกันจริงแต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีเขียวฮะ มันทำให้ดูเท่ไปอีกแบบครับ ถ้าตอนนั้นมี Black RX แล้วมี Revoken ก็จะเท่มากๆเลยเนาะนี่ ก็ถือว่าเป็น3ตัวละครนะครับวันนี้ผมเอามาจับท่าอย่างนี้บ่อยๆเวลามาเล่นนะเพราะว่ามันตำแหน่งมันได้พอดีนะครับ ก็ถือเป็นของสะสมผมในตำนานอีกชิ้นหนึ่งนะที่ผมก็ เก็บมานะครับเสียดายอย่างหนึ่งก็คือกำไลกีกี้กาก้ามันหายไปนะ สำหรับใครที่ ชอบก็ ลองดูครับมาแชร์แลกเปลี่ยนกันเนาะเผื่อบางคนมีตัวอื่นนะครับมาคุยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรให้ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ